สวัสดีค่ะพี่น้องหายไป2วันวันนี้มาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะอีสานเดนม <influencing. S 2> าร์กค่ะช่วงนี้ใกล้เทศกา,าลฮาโลวีนค่ะเด็กก็จะตื่นเต้นกันนิดหน่อยนะคะไปไหนก็เจอชุดตกแต่งฮาโลวีนเต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นร้านขายของนะคะที่วางขายหรือว่าหรือว่าหน้าร้านขายของต่างๆนะคะที่จะมีรูปผีแม่มดแล้วก สัตว์ต่างๆที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะคะตกแต่งหน้าร้านค่ะถ้าเจอแบบนี้นะคะน้องไฟยไม่กล้าเข้าร้านเลยค่ะร้องไห้แล้วก็กลัวนะคะส่วนพี่แอนย่ารู้สึกว่าชอบค่ะสนุกมากค่ะองวมาที่แม่จะทำให้ดูนี่อันนี้มันต้องแกะสลักตรงหัวนี่มันก่อนนะลูกใ่ด้วยลูก Så er og så man overgående. det der. Så man kan man den på igen og putte noget lys, putte lys i. først skal vi også lave en det og så kan man ud af og rundt. Far, du ikke den her Men jeg er jo bange. Er du er ikke bange for en græskar? Det er jo เดี๋ย,ยวามาเปิดอ้อนนะ,นะไม่ได้ปลูกอีกแล้วนี่เห็นไหมยอันนี้คือแค่เอาออกมาแล้วก็ต้องเอาไส้ในมันออกออะจะเอาออกได้ไหมเนี่ยหัับ

ตอนนี้เราเอาใส่ในออกแล้วแน่ๆนะอยาใช้นาบเนื้อทำเป็นหน้าของพาร์ตี้อะไรนะอยาใช้นาดีพุดให้อยากทำเถอะอยากทำ สายแขนอันนี้คือสาเหลียมสเกลวค่ะอันนี้จำได้ว่ามันทำยังไงใช่ไหมเือสิตาขึ้นสูงแฉนั่นนะตาพ่ากัน,ลนแล้วก็ปากมันเป็นยังไงเนี่อยอานนี้เดีย๋ยว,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 วย่าหาชื่งต่อไ พอมาถึงเทศกาลฮาโลวีนนะคะแม่ก็พลอยตื่นเต้นกับลูกๆไปด้วยค่ะฝาเองก็ไม่เคยแกะสลักฟักทองมาก่อนนะคะฝาแกบอกว่าแต่ก่อนตอนที่ฝาเป็นเด็กนะคะก็ไม่มีเทศกาลนี้นะคะเพิ่งมาได้รับความนิยมช่วงหล,ล,ลังนนี้ <c oughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเทศกาลของชาวอเมริกันเขาค่ะเหนมซีสเนะแลสเนะสไสเนี่ยรีบเนระยแท้ What? Uh, someone Some yeah. yeah, little hole Yeah? a little yeah, Jo, prøv. Nej. Jo, jo, det gør jeg. at kan det kan, ja, godt. det kan jeg godt. for jeg skal jeg kan ikke Så over også. var det? Pisha. Miam miam. Blue for Lord. Wo no. blue. Den har spist Men den har blue Kan blue then

Find noget at Ja. du fast Jeg vil lige Nå, det er den der, Den anden var en midt. Hvad så? วันนี้แม่ทำแกงเผ็ดแบบไม่เผ็ดนะคะ แกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดแบบไม่เ <st> ผ็ดหนูก uh ็กินใช่ไหมคะโอเคเผ็ดไหมคะไม่เผ็ดพูดไม่เผ็ดเผ็ดไหมพายาเมเนบาร์ชเผ็ดไหมลูก Kan du se, mig meget pænt det er? Jeg har så meget, for jeg her. Det var din jo Ja พี่น้องจ๋าถึงแม้ว่าวันนี้คลิปจะสั้นไปนิดหน่อยนะคะแต่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขในการรับชมคลิปของพวกเรานะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมช่องอีสานเดนมาร์กนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหนะะ้าค่ะสวัสดีค่ะ